พระที่ด้านใช้ใน นี่พระนิรันตราย ถามว่าพระนิรันตรายอ่ะทำไมจึงนิรันตราย ก็นี่ไงเขาลงอ่ะอสังวิสุโรปุสัพพุพระหัวใจนวหรคุณ
อืม
ในเนี้ยลงอสังวิสุโรปุสัพพุพระ ซึ่งในเนี้ยลงในแหวนมงคลเก้าไง
อืม ไอ้
เห็นไหม
วัดราชบพิตรอะ
นวะคือเก้า
ครับ
สัตตะคือเจ็ด
อ๋อ
เบญจะคือห้า ทศะคือสิบ
อืม
ทศกัณฐ์ไงสิบหน้า ทศบารมีคือพระเจ้าสิบชาติ
อ๋อ โอ้
ฉะนั้นสิ่งเนี้ยทุกคนต้องเข้าใจด้วย เอกะคือเอกเอกคือหนึ่ง จตุคือสี่
จตุ
ไตรคือสาม
อ๋อ
คือต้องรู้ชื่อเหล่านี้จึงเข้าใจ อย่างนวะหรคุณน่ะนวะคือเก้า
อืม
เห็นไหมอสังวิสโรปุสะภุพะ หัวใจเจ็ดคัมภีร์สัตตะสัตตโพชฌงเจ็ด
อืม
เห็นไหมสัตตะคือเจ็ด ถ้าหลักการจะศึกษาวัตถุมงคลเราต้องรู้ ชื่อเรียกของเขาด้วย
ผมว่าเอ่อในการที่รู้รู้อักขระรู้ภาษาอย่างนี้แล้วเนี่ยทำให้องค์พระเนี่ย
ครับ
มีคุณค่าขึ้น
จู้เราถอดรหัสได้เราจะรู้ว่าพระเนี่ยใช้ด้านอะไรอย่างหัวใจนะว่าของเราคุณน่ะถูกไหมมันคุ้มครองคือเราแขวนพระแบบเนี้ยเราไม่ตายโหง
อ่า ใช่
หมากัดไม่เข้าปืนยิงไม่เข้ามีดแทงไม่เข้า ครับ อ่านี่เนี่ยรัตนะเห็นไหมรัตนะไตร
ใช่
นะรัตนะคือแก้วครับไตรคือสาม
แก้วสามประการ
แก้ว
รัตนะไม่ได้แปลว่าสามรัตนะคือแก้ว
อืมก็
ไตรคือสาม
รัตนตรัย
อ่ารัตนะไตรคือแก้วสามประการ
ใช่ อ๋อ
อ่ารัตนะคือแก้ว ไตรคือสาม นะรัตนะไตรคือแก้วสามประการ เนี่ยโอ้นี่มา เก็บอะไรบ้างนี่ปก ปกพ่อพิมพ์อะไร ปกจ้อย คืออันเนี้ยคือพระที่ผมเก็บ อ่านี่มีเหรียญพ่อลี เหรียญพ่อออส
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย
ก็ได้หรือว่า
ถูก เขาเรียกว่าจริงๆอ่ะพระเครื่องแต่ละแต่ละอย่างอ่ะดินชินผงอ่ะ มีมีมีแบบ top top หลักล้านทุกแขนง
อืม
อ่าเพียงแต่ว่า ใช่ไหมเมื่อเมื่อเราเล่นเป็นแล้วอะ
เราชอบแบบไหน
เราดูเป็นแล้วอะ คือเล่นพระเนี่ยจะจะจะเล่นได้เนี่ยจะดูเป็นเนี่ยมันต้องเห็นของแท้
อืมเห็นบ่อย
ปัจจุบันเนี่ยของเก่ามันหามาดูยากแล้วเท่านั้นเอง
ใช่
กับประกอบกับพอเอาเก๊ มาเล่นเป็นแท้
ๆมัน
คราวนี้มันก็มันก็สับสน
มันสับสน
สับสน
อ่า
มันสับสน
ผมจึงบอกว่าเราจึงเน้นน่ะเอาพระแท้มาให้แฟนเพจเราเห็นในเยอะที่สุด อยากดูสมเด็จพี่เก๋าเออ
ต้องไปที่บ้านกรุงเทพ
ต่อไปบ้านกรุงเทพ
เออ
อันนี้บ้านบางสะพานพี่เก๋ามีบ้านหลายหลังครับเขาเรียกเป็นคนมีบ้านเล็กบ้านน้อย
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
อันนี้บ้านยามแก่
อ๋อบ้านยามแก่นะครับ อ่าขอดูห้องพระสมเด็จวังหน้าพี่เก๋าเขารู้พี่เก๋ามีวังหน้าด้วยพี่ยอดชาย
มี
บ้านกรุงเทพ
กรุงเทพพระอยู่กรุงเทพมาเลย
อ่าพระอยู่กรุงเทพหมดเลยบ้านพี่เก๋าเนี่ยจะอยู่ที่บางนา
บางนา
อ่านะครับล่าสุดเซียนดังไม่เห็นพิมพ์ ไม่เห็นพิมพ์ไม่มีตำหนิ ชี้ชี้ก้านธูปครับ กำลังงง อ่ะกำลังงงแต่คือจริงๆแล้วอะ
เขาเขาเขาต่อต่อต้านเรื่องไม้จิ้มฟันหรือเปล่า
ว่า
เอาไม้จิ้มฟันไปที่ที่พระอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอ่ะเราก็ไม่ควรไปบูลลี่หรอกไม้จิ้มฟันยังไม่ได้ใช้มันก็ใช้ได้ ถูกป่ะ
ใช่
อะไรที่ว่าให้ประโยชน์อ่ะคืออย่าอย่าเป็นนักติเลย นะเขาให้ประโยชน์เขาจะเรามาชี้ก็ปล่อยเขาเถอะครับ
จะดูที่เนื้อเนื้อพระจริงๆดีกว่า
อ่าดูที่ สิ่งที่เขาชี้ไม้จิ้มฟันยังไม่ได้ใช้ อันก็ได้นะครับสวัสดีครับอ่าพี่ตดน้องสองเตพี่โอพี่เก๋านี่นะครับ อีกเล่มหนึ่งที่ผมอยากได้คือหนังสือรวมพระสมเด็จซึ่งรวบรวมจัดโดยหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ อ่าเล่มนั้นสุดจริงถึงแม้จะเป็นขาวดำก็เถอะ ของท่านจำลองก็เหมือนกันพี่เก๋า
เหมือนกัน
คือตอนนั้นเขาเข้าไปถ่ายพระจากวัดระฆัง ต้องบอกว่าพระในหนังสือด้วยนั้นน่ะเป็นพระแท้ทั้งหมดเราต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะแต่ไม่ใช่พระสมเด็จโตทั้งหมด
ต้องดูเนื้อ
คือพระวัดระฆังตั้งแต่อดีตจนถึงปีหนึ่งหกอ่ะเอาง่ายๆแค่นั้น อ่าพระสมเด็จครับพระศึกหมดแล้ว อ๋อผมเข้าใจพี่ปัทวีแล้วเขาบอกว่าตอนนี้มีเซียนหยิบพระสมเด็จที่ไม่มี ไม่เหลืออะไรแล้ว
อือฮึ
ลื่นๆ ก็ไม่มีตำหนิพิมพ์เรารู้ได้ไงว่าแท้
อืม ก็ดูเนื้อ
ก็ต้องดูเนื้อ แต่คือไอ้คำว่าดูเนื้อเขาไม่สามารถจะพูดให้คุณเก็ตได้เขาก็ไปชี้สิ่งที่มีในพระเขาก็เลยไปชี้อะไรนะ การทูบในพระ
อืมมวลสาร
อ๋อ
แจ้งว่าการทูบอ่ะ
การทุบที่เผา
ไม่ ไม่รู้เหมือนกัน
บ่อยๆนะการใบลาน
สีด เออ
การใบลาน
มัน
เราอะเราเราอะเราอะไม่อยากคือจริงๆอะนะคือบางทีก็บอกหมดไม่ได้แต่วันนี้เผลอบอกหมดไปแล้ว จริงๆไม่ใช่การทูบ
ใบลาน
คือสมัยก่อนเขาเอาเอาพวกใบ
ใบลานเผา
เผา
อ่าใบลานใบลานเผา กลานเอาว่า คุณต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะ อันนี้คือสิ่งที่ต้องไปหาว่าการทูบทำจากไม้อะไรพี่เก๋า
ไม้ไผ่อะ
ใช่ไหม
ไม้ลวกไม้ไผ่
อ่าดังนั้นน่ะไอ้ไม้ก้านธูปอ่ะ เวลาไหม้แล้วอ่ะ มันไม่เหลือ
ไม่เหลือ
มันมันมันไม่เหลือเท่านะ
ใช่
ไอ้ที่เหลือเท่าเนี่ย ผมจะบอกให้มันคือก้านใบลาน
ถูกต้อง
ก้านธูปอ่ะเวลาเผาไหม
มันเป็นขี้เถ้า
มันเป็นขี้เถ้า
มันไปหมด
มันไปหมด อ่า
ถ้าไปดูก้านธูปมีมีก้านดำไหมไม่มี
ไม่มี
เป็นขี้เถ้าหมด
เนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวคนคนคนรู้อ่ะคือนะไอเราก็บอกให้ดูว่าไอ้มีตรงเนี้ย ในในในไม้ที่มีในองค์พระเราจะเรียกก้านธูปว่าก้านก้านธูปไป
คือเรา
แต่จริงๆอ่ะมันคือแบบมันคือก้านของใบลาน
คือเราต้องต้องต้องเห็นของจริงว่าว่าของจริงเนี่ยในการที่เขายุบย่อยสลายไปเนี่ยเป็นยังไง
อ่า อ่า
กับ มาเปรียบเทียบกัน
จริงจริงจริงคือคนที่
เราอย่าไปเชื่อคนที่เขาพูดมา
ถูกแต่สุดท้ายแหละที่เราอ่ะคือฟังแล้วมาพูดต่อ
ใช่
เพราะเราก็เราก็ไม่เคยคิดให้กว้างแบบที่บอกที่ผมเล่าวันนี้ไงคือจริงๆมันคือก้านใบลาน
ไม่ได้ ใช่
บอกการทุบคงคงไม่มาเผาสมพระนะ
ก็คือจริงๆอ่ะก้านธูปแบบเวลาจุดอ่ะ
ใช่
ไหม้หมด
อืม
ถ้าเอามาเผามันก็ไปเท่าหมด
อืมแต่ใบลานนี่มันมัน
อ่า
ก็อ่านประวัติใบลานเนี่ยคือถ้าจะทิ้งไปเนี่ยมันก็เสียหรือคนเหยียบทิ้งไปคนเหยียบย่ำเนี่ยมันก็
อืม
นะครับ
เสียเขาก็เลยมาเผาผสม
อ่า
คือมันเป็นของขลังอยู่แล้ว
อ่าถ้ามีก้านธูป
ก็มีอักขระอยู่แล้ว
ผมมีหลายองค์เลยอันนั้นจริงเป็นใบลาน แต่อย่างหนึ่งอ่ะที่ผมมาเผลอพูดคือพอเราไม่พูดอ่ะสุดท้ายของเก๊จะใส่ก้านธูป
อืม
มันจะทำให้เรารู้อย่างทุกวันเนี้ย พระเก๊อ่านตำราว่าสมเด็จทำจากปูนเพชร ของเก๊เป็นปูนหมดถึงเบาไง
ถูกต้อง
ถ้าเขาบอกว่าพระสมเด็จทำจากผงพุทธคุณนะ ป่าเนี้ยเราเราวัดน้ำหนักไม่ได้หรอก มันแต่ต่อไปมันต้องมีเราไม่อยากพูดเยอะเพราะคนทำเก๊ก็เอาข้อมูลจากเราได้ไปทำเก๊ปัจจุบันนี่โอ้โหพี่ข่าวจริงๆนะคือโชคดีอย่างนึงคือสมเด็จสมัยก่อนเวลาหยิบมาแล้วมันเบา
ใช่
มันเบาเพราะว่ามันทำจากปูน ซึ่งจริงๆอ่ะพระสมเด็จอ่ะมวลสารหลักเขาไม่ใช่ปูน มันมันเริ่มจากอะไรแจ็คผงพุทธคุณ
เดี๋ยว
ก็ทำไมสมเด็จอินโดจีนหนึ่งนะก็ได้ผงสมเด็จโต
ใช่
ผงคืออะไรบอกไม่ได้อีก
ผงล้วนเนี่ยผงล้วน
ไม่บอกไม่ได้อีกเดี๋ยวคนทำตามอีก
<laughs>
ทำไมสมัยก่อนเราไม่ค่อยพูดเรื่องตัวประสานพระ พระบางหลวงพ่อคนทำเก๊ได้ไม่เหมือนเพราะอะไรนะพี่เก๋าไม่รู้ว่าหลวงพ่อใช้อะไรประสาน
ไม่มีไม่รู้ส่วนผสม
ใช่
ถ้ารู้ตัวประสานปังอ่ะพระเก๊แบบนั้นจะออกมาเหมือนทันที อ่ะผมก็มีสมเด็จศึกๆให้คุณดูเหมือนกัน อ่ะพี่เก๋านะมา นี่คุยเรื่องสมเด็จ ดูซิว่าวันนี้เตรียมอะไรมาบ้างพี่เก๋า
ครับ
ผมมาไกลไง ผมก็ ติดพระ อันนี้เป็นพระเก็บ ของผม นี่เป็นพระเก็บ
เห็นกระเป๋าใบนี้แล้วนึกถึงเลยนะ
ครับ นี่
นึกถึงพระองค์ครู
พระองค์ครูอ่ะใช่ใช่ใช่
ยกไว้เป็นกระเป๋า
อ่านี่นะผมจะเก็บเนี่ยอย่างเงี้ยจะมีสองพิมพ์เหมือนกัน เนี่ยคือพระแม่กองกับวัดอิน
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยเมื่อวานเนี่ยเห็นป่ะ อันเนี้ยเป็นคนละเหรียญกับชินราชที่ผมให้ดูวันก่อนนะ อันนี้เป็นเหรียญที่ผมเก็บเห็นไหม นี่ ที่เราคุยเรื่องวัดตูมอ่ะนี่ไงเหรียญวัดตูมผมก็มี
อืม
คือมีทุกอย่างแต่เวลาตอนไลฟ์อ่ะขี้เกียจเดินไปหา นี่ครับ อ่าแล้วก็ พระที่ด้านใช้ใน นี่พระนิรันตราย ถามว่าพระนิรันตรายอ่ะทำไมจึงนิรันตราย ก็นี่ไงเขาลงอ่ะอสังวิสุโรปุสะผู้พระหัวใจนวะหรคุณ
อืม
ในเนี้ยลงอสังวิสุโรปุสะผู้พระ ซึ่งในเนี้ยลงในแหวนมงคลเก้าไง
อืม ไอ้
เห็นไหม
วัดราชบพิตรอะ
นวะคือเก้า
ครับ
สัตตะคือเจ็ด
อ๋อ
เบญจะคือห้า ทศะคือสิบ
อืม
ทศกัณฐ์ไงสิบหน้า
อ๋อ
ทศบารมีคือพระเจ้าสิบชาติ
โอ้
ฉะนั้นสิ่งเนี้ยทุกคนต้องเข้าใจด้วย เอกะคือเอกเอกคือหนึ่ง จตุคือสี่
จตุ
ไตรคือสาม
เออ
คือต้องรู้ชื่อเหล่านี้จึงเข้าใจ อย่างนวะหรคุณน่ะนวะคือเก้า
อืม
เห็นไหมอสังวิสโรปุสะภุพะ หัวใจเจ็ดคัมภีร์สัตตะสัตตโพชฌงเจ็ด
อืม
เห็นไหมสัตตะคือเจ็ด ถ้าหลักการจะศึกษาวัตถุมงคลเราต้องรู้ ชื่อเรียกของเขาด้วย
เพราะว่าเอ่อในการที่รู้รู้อักขระรู้ภาษาอย่างนี้แล้วเนี่ยทำให้องค์พระเนี่ย
ครับ
มีคุณค่าขึ้น
จู้เราถอดรหัสได้เราจะรู้ว่าพระเนี่ยใช้ด้านอะไรอย่างหัวใจนะว่าของเราคุณน่ะถูกไหมมันคุ้มครองคือเราแขวนพระแบบเนี้ยเราไม่ตายโหง
อ่า ใช่
หมากัดไม่เข้าปืนยิงไม่เข้ามีดแทงไม่เข้า ครับ อ่านี่เนี่ยรัตนะเห็นไหมรัตนะไตร
ใช่
นะรัตนะคือแก้วครับไตรคือสาม
แก้วสามประการ
แก้ว
รัตนะไม่ได้แปลว่าสามรัตนะคือแก้ว
อืมก็
ไตรคือสาม
รัตนตรัย
อ่ารัตนะไตรคือแก้วสามประการ
ใช่ อ๋อ
อ่ารัตนะคือแก้ว ไตรคือสาม นะรัตนะไตรคือแก้วสามประการ เนี่ยโอ้นี่มา เก็บอะไรบ้างนี่ปก ปกพ่อพิมพ์อะไร ปกจ้อย คืออันเนี้ยคือพระที่ผมเก็บ อ่านี่มีเหรียญพ่อลี เหรียญพ่อออส เห็นไหมแจ็คพ่อออสมีสองบล็อก
มีบล็อกไอ้กลากก็ไม่มีกลาก
บล็อกมีกรากกับไม่มีกราก
ข้างหลังตัวหนังสือไอ้สูตรก็ไม่เหมือนกันนะ
ก็ หน้าเดียวกันแต่เปลี่ยนหลังไง
อืม อืม
คือบางอย่างอะสมัยก่อนอะโรงงานอะ คือหลังอะ เขาเอาไปรีไซเคิลทำอย่างอื่น หรือเอาหลังไปปั๊มพระที่อื่นด้วยจนพัง
อืม
สังเกตไหมเหรียญอะด้านหน้าจากมันจึงเหมือนกับบอกแกะยันมันแกะง่ายกว่ามั้งแจ็คอย่างพ่อแม้นวัดใหญ่โพหักอะหลังเป็นยันห้า
อืม
แกะหลังใหม่ง่ายแต่หน้าเนี่ยมันแกะยาก
ก็คือ ก็คือแกะหลังอย่างเดียว
แกะหลังอย่างเดียว
อืม
เปลี่ยนหลังใช้หน้าเดิม
ก็เลยใช้ใช้ บล็อกตัวเดิมแหละข้างหน้านะ
อ่า เปลี่ยนหลังใช้หน้าเดิม นะครับ นี่กุมาร เดี๋ยวพรุ่งนี้คุยเรื่องกุมารกันดีกว่า
อืม
จริงๆอันนี้เป็นกุมารรุ่นแรกนะ ไอ้พี่เก่ากุมารรุ่นแรกเพราะแช่มคือมีหู
อืม
เห็นไหมพระสมัยโบราณอะ ในยุคพ่อเงินบางคลานในยุคพ่อห้องช่องลมอะ คือมีหูปิง ใช่ไหมครับ เห็นไหมหูแบบนี้คือหูโบราณแจ็คที่ปั้น
ใช่
ปั้นแล้วมา
ปั้นเส้นเทียนมาต่อเพื่อให้แขวนได้ กุมารรุ่นแรกของพ่อแช่มวัดตากล้องจริงๆคือกุมารมีหูแบบนี้นะ
แล้วแล้วรุ่นที่เป็นดินองค์ดิน ดินเผา
คือเอาง่ายๆครับ รุ่นแรกอะสร้างได้หมดจะเป็นผงเป็นดินเป็นอะไรแล้วแต่
อ๋อ
ถ้าดินไม่เก่าก็คือรุ่นหลัง
อืม
ก็เราวัดเราก็วัดอายุดินไงครับ นี่ คราวนี้จะบอกว่า อ่าเดี๋ยวอันนี้ต้องตั้งอย่างนี้ผมขอโทษนะครับ
อืมอ่ะขยับอ่ะ
ไม่เป็นไรเพราะว่า อ่าอาจจะเป็นเพราะไฟ ต้องตั้งด้านหลังเลย อ่านี่ อ่าเงาก็จะเข้าด้านนี้ พอเข้าด้านนี้พระก็จะ ไม่เป็นเงา อันนี้ก็ได้ต้องตั้งด้านหลังเหมือนกันถ้าตั้งด้านนู้นเข้ามาเงามันจะดันจากด้านหน้าเข้ามา ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเท่าหน้าต้องเตรียมไฟให้ดีกว่านี้
ไม่เลยครับเราคุยกันเราคุยแค่ไหนก็ได้ ครับ อ่าเราคุยกันเราคุยตรงไหนก็ได้ นะ ขอให้แค่ได้คุย หูเหมือนใช่คือยังไงก็แล้วแต่เราเราเข้าใจตรงการแจ็คว่าพระหูปิงอ่ะ ใช่ไหม เราเล่นพระเราจะรู้ว่าถ้าพระเป็นพระ หูปิงก็คือเอาเส้นยันมาต่อเนี่ยอันนี้คือยุคโบราณ
ยุคโบราณเนอะ
อ่าอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่น่าเสียดายว่า เอาพระ ที่มีหูแบบเนี้ย ไปตีกันว่าเก๊ เพราะไม่เหมือนไอ้ที่เอามาขึ้นเล่นทีหลังที่ไม่มีหู ถ้ารู้ ลักษณะของการสร้างพระเครื่องแต่ละยุคสมัยแบบนี้คือรุ่นแรกตัวจริง แล้วหนังสือพระในอดีตก็ลงกุมารมีหูเนี่ยเป็นรุ่นแรกตัวจริงด้วย
อืม
อ่ามีเสียงนาฬิกานี่บรรยากาศคลาสสิกครับเพราะว่าพี่เก๋าสะสมนาฬิกาเก่า เป็นนาฬิกาตู้ไม้ถ้าใครที่เคยเจอกุมารมีห่วงแบบนี้เลยอ่ะเก่าพเนียงรุ่นสองบอกเลยว่านี่คือรุ่นแรกจริงๆเพราะพเนียงรุ่นสองก็หูปิ้ง
อืม
อืม
ใช่ป่ะ
ใช่
แล้วก็ เนื้อเนื้อต้องแบบนี้ด้วย ทุกเคสที่ผมมีประเด็นนะนะ คือคนที่ หมายว่าทุกวันนี้คนก็รู้แล้วว่าใบเซอร์ปัญหาเยอะ เอาคนที่ไม่ได้เคยเห็นของแบบเนี้ย ไปพิจารณาพระ แต่จริงๆอ่ะไอการพิจารณาผิดมันไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกพี่เก่าแต่มันต้องแก้ไขให้ถูก
ถูกถูก
ไม่ใช่พิจารณาผิดแล้วไม่แก้ไขไปทำลายวัตถุมงคล ไม่ได้
ไม่ถูกแล้วไง
อ่าไอความผิดพลาดอะใครก็เกิดได้แต่มันต้องแก้ไขไง ใช่ไหมฮะ
ก็ต้องยอมรับนะผมว่ามันแมนดีกว่า
อ่า รับรับเพื่ออนุรักษ์องค์การพระเครื่อง อันนี้คือเรื่องราวของ กุมาร อ้าว นี่ แล้วก็ อันนี้คือชุดสะสมผมจริงๆพี่เก่าดูดิ พระครูสอน นี่ถ้าถามว่าผมเก็บพระครูสอน เยอะไหมคุณดูเอาแล้วกัน
โอ้โห
นะเพราะอย่างเงี้ย
เยอะจริงเยอะจริง
อย่างเงี้ย เราบอกเลย เนี่ยคือตัวแทนพระที่ใช้แทนท่านเจ้าหมาว่าสามปื้ม
อืม
เสียงนาฬิกาใหม่สองนาทีโอ้โหถ้าจับไอ้ตุ้มมาสองนาทีอะเรียบร้อยอะ
มันจะจับเรือนไหนอะ
เออ
อ่า ตอนแรกผมเลิกเล่นพระไปแล้ว อ่า ตั้งแต่เจออาจารย์โอ๊ตผมเริ่มมีแรงบันดาลใจกลับมาเก็บสะสมพระอีกรอบและได้ความรู้ขอบคุณมากครับ อ่าใช่ครับแก้ไขอ่านี่ เนี่ย คุณเห็นผมแบ่งปันพระเครื่องไอ้บางคนก็บอกโอ๊ยขายอย่างเดียวซื้อไหม ผมเก็บมากกว่าผมแบ่ง แล้วเวลาของที่ผมชอบอะนะผมก็เก็บไปเรื่อย อย่างพ่อขอมาผมเก็บเยอะผมไม่เคยเอาพ่อขอมาแบ่งเลยพี่เก่า
ก็ความดี
พ่อขอใหม่ลงหัว ก็พ่อไอ้เจ้าโออะตกน้ำไม่ตาย ตกน้ำแล้วลอยแขวนพ่อขอม
อืม
คือเราเก็บสิ่งที่เรารู้
ฝังใจไปเลย
ที่เกิดประสบการณ์ใช่ครับ พรุ่งนี้เอามวลสารและบล็อกไปส่งให้น้องแบงค์ครับอาจารย์ขอบคุณครับอ่ะโอ้ยเดี๋ยวกลับมาไล่ฟังเหรียญ พระพุทธบาทวัดเขาสะพายแหลง นี่
พระพุทธบาท
ใช่นะน้องแบงค์แล้วก็ สันขวาน ร่วมสร้างให้กับวัดเขาสะพายแล้ง
อ๋อที่ปั๊มอืม
คือพรุ่งนี้จะเอาโลหะที่จะใช้ปั๊มทั้งหมดไปไว้บนเขา เพราะพรุ่งนี้มีพิธีเปิดเขา พิธีเปิดเขาคือเทวดาจะลงมา
อืม
ก็เหมือนพิธีเปิดเขาคิชกูฏอ่ะ อันนี้พิธีเปิดเขาสะพายแล้ง ทองคำที่จะใช้ปั๊มนะเงินที่จะใช้ปั๊มนะฉนวนที่จะใช้ปั๊มทองแดงที่จะใช้ปั๊มตะกั่วที่จะใช้ปั๊มเอาขึ้นไปเสกเก้าวันเก้าคืนไว้บนเขา แล้วต้องใช้มวลสารนั้นเท่านั้นในการรีดแล้วก็ปั๊มเหรียญครั้งนี้ เพราะนะเปิดเขาคือเทวดาจะลงมานะครับ นี่ ขอบคุณนะคุณแซมร่วมสร้างวัตถุมงคลกับผมอาจจะรู้เลยว่า นะ จองได้ยังเหรียญพระพุทธบาทยังครับยังยัง นี่ รูปเหมือนพ่อเดิม
อืม
แบบนี้แท้นะ ไม่ต้องไปเสียเป็นแสน
โอ้ย
นี่ แบบนี้แท้ไม่ต้องไปเสียตังค์เป็นแสน ที่ทันเพราะเดิมมีเยอะมากไม่ได้มีแค่สามพิมพ์อย่างที่เขาว่ากัน ใช่ปะก็เพราะเดิมอะ เอกลักษณ์ของท่านที่โด่งดังคือรูปเหมือนปั๊มหรือรูปเหมือนตัวท่าน
อ่า
ปั๊มหรือหล่อดังนั้นเห็นไหมครับล่าสุดก็เจอที่กู่วัดเขาพนมรอก
ใช่
รูปหล่อเพราะเดิมสร้างเยอะมาก คุณก็แค่ดูโลหะให้มันก่อนปีเก้าสี่ก็ทันเพราะเดิมแล้ว นี่ อันนี้เป็นฐานเหลี่ยมด้วย ฐานเหลี่ยมแบบนี้เหมือนพระบูชา
ใช่
พระบูชาท่านฐานเหลี่ยมก็มี นี่ครับ จองได้ยังอย่าเพิ่งคุยเรื่องจองกันเลย
<laughs> ใจเย็นๆนะ
ใจเย็นๆนี่ผมก็มีการเก็บพระปิดตา
ได้จองแน่นอน
เนี่ยอันนี้พ่อยอดวัดใหญ่อ่างทอง นี่พ่อน้อย นะว่าศีรษะทอง เดี๋ยววันนี้มาบ้านพี่เก๋าแบ่งพระสักกี่รายการนี้พี่เก๋า ให้เจ้าบ้านเป็นคนพูด นี่ ใครเคยเห็นบ้าง
นี่ก็เงิน
อย่างนี้แท้แบบเบอร์
ใช่
เออแต่แบบเนี้ยไม่ทันเพราะเงิน
ไม่ทันหรอกเพราะ
อ่าไม่ทันแต่เราให้รู้ว่า
เพราะ เราไม่ถึง
ว่าแบบเนี้ยแท้แบบเบอร์มีแบบนี้ไง เป็นไม้แกะ
อืม
ไอ้ของมันนี้ไม่มีใครมาทำเก๊
ใช่
วัดบ้านกล้วยอ่านะลพบุรี อ้าว นี่ครับ ก็เป็นของที่ผม เก็บ นะเอาไว้ส่องเอาไว้ดู อันนี้มีเหรียญหล่อด้วยนะผมจะบอกให้ ลงมะอาอุ นี่ แล้วพระน่ะที่ คนสมัยก่อนเลี่ยมเงินแขวน อันนี้คือดัชนีชี้วัดนะว่าถ้าพระไม่ ไม่ดีคือเจ้าโคดเจ้าของอะต้องเลือกพระที่จะแขวนคอแล้ว
ใช่
ต้องรู้ว่าเป็นหลวงพ่ออะไร
รับมากับมือ
ใช่
เรื่องแฟนมั่นใจ
กระดูกครับอ่าพี่กสิพงศ์ประเสริฐชัยนี่ เจ้าของต้องรู้หลวงพ่ออะไรถ้าไม่ดังไม่เก่งเขาจะแขวนไหม
ถูก ไม่แขวน
อ่า นี่ ไม่ได้เกี่ยวกับราคาเท่าไหร่เลยมันเกี่ยวกับความสุขที่เราได้ เนี่ย อันนี้หลัง เป็นพยัญ เป็นเนื้อยา เนื้อแบบนี้เป็นร้อยปีนะพี่เก๋า
ใช่
ฐานบัวฟันปลา อย่างเงี้ย
ดูที่เนื้อเก่านะ
ที่ผมเก็บเนี่ยไม่ได้เก็บเพราะว่าพระเป็นหมื่นเป็นแสนหรอก เก็บเพราะว่าแบบเนี้ยชีวิตเล่นพระไม่ไม่ค่อยเจอ
หายาก
และเก่าแน่
ผมว่าคนส่วนใหญ่จะมองข้ามเลยนะ
พระแบบนี้สิมีพุทธคุณ
ใช่
อ่าเก็บไว้ในบ้านแล้วเป็นสิริมงคล อันนี้พระที่ผมใช้ <coughs> รูปหล่อหลวงปู่ยิ้ม วัดถ้ำขุนแผน นี่เนื้อนาค อ่าเลี่ยมแบบนี้ไม่ต่ำกว่าสี่ห้าสิบปีใช่ อ่ะใครอยากได้พระเครื่องแบ่งปัน กด จี จี มาเพราะว่าเดี๋ยวผมมามาแวะ กินข้าวที่บ้านพี่เก่าเราจะเดินทางไปพัทลุงกันต่อ
ใช่
สามรายการวันนี้ให้สามรายการ อยากได้อะไรพิมพ์เข้ามาโอ้เมื่อวานเมื่อกี้คุยค้างไว้พี่เก๋า
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย